สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กันในเกม Minecraft นะครับ วันนี้อยู่กับ mod JoJo เวอร์ชันใหม่นะครับ วันนี้เป็นเวอร์ชันปรับปรุงนะฮะ จากเวอร์ชันเก่าๆเนี่ยเขารู้สึกว่านานเขาจะอัปเดตทีหนึ่งนะ โอเคฮะ เดี๋ยวมาลองดูเลยดีกว่าว่ามีอะไรแบบใหม่ๆมาก ก็สำหรับ ใครที่ยังไม่เคยเล่นนะฮะ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่าง แล้วก็ไปโหลดกันมา ไปโหลดกันมาใส่ได้เลยนะฮะ โอเค จะลองหามุมได้ดีๆก็สิ่งที่อัปเดตมาในเวอร์ชันนี้นะครับ ก็จะเป็น ตัวของ Stand White Snake แล้วก็เป็น Heavy Weather เป็นความทรงจำของ Weather Report นะฮะ ที่อัพมาใหม่กับ C-moon สามตัวนี้เลยนะฮะ ที่จะอัปเดตมาใหม่ แล้วเดี๋ยวมาลองดูซิว่าเขาอัปเดตอะไรมานะฮะ ตัวแรกนะฮะ White Snake อืม ตอนนี้ปัดลงประชัยมาแล้ว นะสิ่งที่อัปเดตมาใหม่นะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับการควบคุม autopilot นะฮะ โหมด autopilot ของ Stand นะฮะ ก็วิธีกดนะครับ ให้กด ย่องแล้วกดค้าง ที่ไอ item อันแรกนี่ฮะ ไอตัวเราก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะ แล้วก็ ตัวเราก็จะเป็น White Snake นะฮะ สามารถไป ตามระยะได้ประมาณ ยี่สิบ เมตรนะฮะ ตามในเรื่องเลย กระโดดได้นี่ฮะ มันก็จะเตือนเราว่าออกมาแล้วนะไอเวนยี่สิบเมตร สามารถตุ๋ยได้ทีหนึ่ง <laughs> ไม่สามารถตีรัวได้นะฮะ ก็ skill สองเนี่ย ก็จะทำให้เราล่องหนนะ ก็เหมือนกับว่าทำให้เกิดภาพหลอนนะ เหมือนในเนื้อเรื่องเลย อันนี้แผ่นซีดี ดึงแผ่นซีดีออกมา โอเค อันนี้ก็จะเป็นแผ่นซีดีประมาณว่าแบบสุ่มนะฮะ สุ่มความสามารถของแผ่นซีดีนั้น ว่าเป็น ระเบิด เป็นแช่แข็ง เฮ้ย อันนี้ อันนี้ติดสถานะ Wither นะเนี่ย โอ้ย โทษที <laughs> แล้วก็ขโมยแผ่นดิสเลย ได้ความทรงจำแล้วก็จิตใจนะฮะ เป็นความสามารถ ใช้เลย ใช้ ใช้ โอเคฮะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าตัวเราครับ หลุดออกไปในระยะ ยี่สิบ เมตร ดูนะฮะ เป็นระยะของ Stand ในเรื่องเลยนะฮะ ยี่สิบ เมตร นี่ถือว่าไกลนะ โคตรไกลเลยนะ นี่ครับ มันก็จะดึง โดนดึงกลับมานะ นี่ฮะ เห็นไหมมันก็จะบังคับให้กลับร่างต้นนะฮะ วิธีกลับร่างต้นนะครับ ก็คือ กดที่ item อันแรกนี่ฮะ back to the user นี่ครับ กดกลับไป ใน เป็นไง อ๋อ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 ฉันอะไรที่จะไปหวงสวรรค์รอก่อนนะ ดีโอ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวมารีวิว Stand ตัวต่อไป Stand ตัวต่อไป อะไรกัน เป็นของ C-moon นะฮะ แต่ C-moon นี่จะยังไม่มีโหมด autopilot เอ้ยไม่ใช่ autopilot อะไรเรียกโหมด pilot นะฮะ pilot mode เนี่ยซึ่งกดเห็นนะไม่ได้ ทำไม่ได้ฮะยังไม่ได้แสดงว่าคุณต้องไปปรับปรุงอีกนะผู้พัฒนาเพราะว่า C-moon เนี่ยมันสามารถ เข้าโหมด pilot ได้นะฮะ เป็น pilot ยี่สิบเมตรนะฮะ Stand สามารถพูดได้ด้วยอ๋อ ก็มีสิ่งที่อัปเดตมานะครับก็คือ เดี๋ยวเดี๋ยวผมลองบอก skill คร่าวๆนะครับ skill แรกนะครับ อืมเป็นตีตีธรรมดานะฮะเราจะติดสถานะเหมือนว่าติดพิษน่ะเออ แล้วก็ skill สองนะครับเปลี่ยนแปลงกับไอแรงโน้มถ่วงนะฮะก็จะทำให้ทุกอย่างที่อยู่ข้างๆลอยนะฮะ อันนี้ gravity ผลัก ปึ๊บเนี่ยมันทุกอย่างใครไม่สามารถใกล้เราได้นะฮะถ้าเรากด skill นี้อันนี้สิ่งที่อัปเดตมานะครับเป็น เขาเรียกว่าสร้างแรงโน้มถ่วงให้ตัวเองก็คือทำให้ตัวเองลอยขึ้นไปนะฮะ โอ้ยจะไปหาพระเจ้าแล้วแล้วก็ลอยขึ้นไปนะฮะโอเค ก็จริงๆเนี่ยส่วนสิ่งที่ควรปรับปรุงใน Stand ตัวนี้นะคือ ทำไมมึงไม่มีต่อยรัววะ อะ Stand บาลาดอะ โอราโอราโอรา <laughs> โอเคฮะแล้วต่อไปครับเป็นแผ่น disc ของ Heavy Weather หรือ weather report นะฮะลองกดใช้ดู โอ้ความทรงจำเอา โอ้เอ้ยยังไม่มีอะไรนะฮะ เออถ้าถ้าอยากให้มันมีอะไรเนี่ยเราต้องใช้ Stand ของ weather report นะฮะ เออ ก็เอาแผ่น disc ความทรงจำมานะฮะ กดใช้ Stand weather report ฮะ ก็ weather report เนี่ยก็จะมี skill อัปเดตมานะครับนั่นคือ Blood Spike นะฮะ ก็จะเป็นการโจมตีด้วยเลือดนะฮะ นี่แล้วก็ตึง ปึ๊บโอ้กระโดดได้สูงนะสูงกว่า C-moon อีก <laughs> ทำไมไอ้เจ้าของไอ้คนทำ Stand ไม่ทำออกมาให้มันแบบสมจริงแบบในการ์ตูนหน่อย โอเคฮะท่าแรกนะฮะอันนี้เป็นอืม เหมือนจะเสกสายฟ้าไหม เสกสายฟ้านะอันนี้ skill สองนี่จะเป็น skill ที่ทำให้เอ่อ เกิดออกซิเจน เขาเรียกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์นะออกซิเจนร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเราก็จะมีผลโดนไปด้วยนะฮะ ก็เราสามารถกดยกเลิกได้ด้วยนะ แล้วก็ skill ต่อมานะฮะเป็น skill ดูดอากาศแล้วก็ต่อยออกไปนะฮะ นี่ เดี๋ยวลองไป ใส่ มอนสักตัวสิจะเป็นยังไงนะ แต่แต่ส่วนตัวนะผมชอบ Stand White Snake มากเลยนะ เป็นอะไรที่โคตรชอบนะมียิ่งมีโหมด โอ้นี่ฮะ ดูดูเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ให้ดูอีกทีหนึ่งเมื่อกี้ผมพูดเยอะไปปะ ปึ๊บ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 หาตัวอะไรก็ได้อ๋อนี่นี่นี่ เอ้ยรีบลงดิ <laughs> โอเค นี่ฮะ skill ดูดปืด ต่อยต่อย แล้วสร้างเลือดโอ้นี่ไงฮะ อันนี้เป็น skill เลือดนะฮะ เลือดก็จะออกมาทิ่มแทงทิ่มแทง แทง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  แล้วก็ combo ดูดแล้วก็ ต่อย โอ้โหอย่างโกงครับ <laughs> เดี๋ยวมาลอง skill ออกซิเจน บริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กันดูนะฮะ หา ใครที่อยู่ใกล้เรานี้โดนหมดนะเราก็โดนเหมือนกันนะฮะแต่นี่อยู่ในโหมดสร้างสรรค์นะฮะ เดี๋ยวผมลองให้ดูอีกทีดีกว่าเอาเป็นโหมด Survival นะฮะดูซิว่าเราจะโดนแรงแค่ไหนนะ โอ้หนึ่งสองสาม ฮึบอุ้ยโดนเหมือนกันฮะโอ้โหแล้วแรงด้วย เราสามารถยกเลิกได้นะฮะ อือหือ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  อืมดู ต่อยหน้าต่อยหน้า โอเคฮะอุ้ยอุ้ย อุ้ย โอ้อัตโนมัติเลยเหรอ เจ๋งครับเจ๋งเจ๋ง โคตรตึงนะฮะ Stand ตัวนี้ แล้วก็นะฮะเดี๋ยวลอง <laughs> ปรับเป็น โหมดครีเอทีฟก่อน ถือว่าโกงใช้ได้เลยนะครับ Stand ตัวนี้ โกงมากเลยแหละ ถึงถูกตัดบทอย่างนั้น <laughs> ในเรื่องถ้าใครยังไม่ลองไปดูลองไปดูนะฮะใน Netflix แล้วก็นี่ฮะ แผ่นดิสความทรงจำของ Heavy Weather นะฮะก็ลองกดเข้าไปดูครับปุ๊บมันจะเป็นอย่างนี้ฮะ ตามในเรื่องเนี่ยมันจะมีสายรุ้งโผล่มานะฮะคือถ้าใครไปสัมผัสเนี่ย ก็จะกลายเป็นหอยทากนะฮะซึ่งไอ้ท่านั้นน่ะ เออในเรื่องบอกไว้ว่าถ้ามันเป็นอารมณ์ของ weather report นะฮะ คือเป็นอารมณ์ที่โกรธเป็นฉุนเฉียวนะฮะคือแบบ ก็ Stand มันมาจากจิตใจอะเนาะยิ่งจิตใจมีแบบ ความคลุ้มคลั่งมีความโกรธแค้นอย่างเงี้ยมันก็จะแบบควบคุมไม่ได้นะฮะตามในเนื้อเรื่องเลย ซึ่งใครโดนใครก็ไม่สนนะใครโดนหอยทากไปก็เรียบร้อย คือมึงตายซีแง่แก่แน่ๆ <laughs> เป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินะคือใครโดนโอ้โห ร้องไห้เงียบๆ <laughs> โอ้ ยังเหลือตั้งสองนาทีเดี๋ยวลองรีวิวอะไรดูเรื่อยๆครับเดี๋ยวลองคีคิมสันดูนะฮะ Stand ตัวนี้ มีตัวไหนเข้า pilot ได้ไหมเดี๋ยวผมลองไล่ดูนะ อืมน่าจะมีแค่ C-moon กับ White Snake นะฮะแต่ในนี้มันยังไม่อัปเดต อันนี้ Stand ของเดวโลนะฮะ ตัดเวลา ทุกสิ่งทุกอย่าง นอกจากฉันจงตัดเวลาไปซะคิงคิมสัน อืม ก็วิธีการได้ Stand นะฮะ ในโหมด Survival นะ เราต้องไปหาเพชรมา สิบสอง ก้อนนะครับ แล้วก็หาคิชิเบะโลหัง เดี๋ยวผมทำเสกให้ดูคิชิเบะโลหัง แต่ว่าหายากมากเลยนะคิชิเบะโลหังเนี่ย เอิ่มอยู่ไหนเนาะ อันนี้คือใช่ไหม โอ้ อ๋อนี่ <laughs> อันนี้มันหอยทากของไอ Heavy Weather นี่หว่าเนี่ยที่ผมบอกไปถ้าใครโดนเนี่ยมันจะเป็นหอยทากนะ จริงๆนะ โอเคฮะเดี๋ยวผมหาคิชิเบะโลหังก่อนนี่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 ฮะ นี่จะเป็นมันจะมีฟูไฟเตอร์ มีดันใครวะคิชิเบะโลหัง ซีซ่า แล้วก็กบของไอ ไออะไรนะโจลูโนเออตัวนี้เป็นฟูไฟเตอร์ก่อนนะ ตัวนี้จะเกิดตามแม่น้ำนะฮะ สามารถไปฆ่ามันได้นะ แต่โคตรเถื่อน อะไรอย่างเงี้ยฟูไฟเตอร์ <laughs> นี่ใครวะ สเตลีดัน เออซูวันซามึง อ๋อ ไอตัวที่มันเดิน ไอพวกโง่ อันนี้ก็คิชิเบะโลหังนะ เนี่ยสามารถแลกแลกของได้นะ ก็จะมีตามนี้เลยนะครับ อุ้ย ปรับใหม่แล้ว เป็น ผมเห็นในเว็บมันบอกว่าใช้สิบสองอัน แต่เดี๋ยวนี้ปรับเป็นหกแล้ว ก็ยังหาง่ายเลยนะ ผมว่า แล้วก็มีไดอารี่ของ ดี โอ นะฮะ ใครอยาก ใครผมไม่เคยลองสักทีนะ เอา White Snake ไปพัฒนาเป็น C-moon แล้วก็ C-moon เป็น Made in Heaven ยังไม่เคยนะ ใครใครเคยทำแล้วมาเม้นให้ผมดูหน่อยก็ได้นะฮะ ก็เป็นข้อมูลนะฮะ เพราะว่า ถ้าในใน เออโหมด Survivor เนี่ย มันต้องเอาไอ้ White Snake เนี่ยไปลงเหมืองนะฮะ เราต้องสุ่ม Stand ให้ได้ White Snake แล้วก็ไปลงเหมืองนะครับ แล้วก็ฆ่า monster สามสิบตัว ใช่ สามสิบตัวในเหมือง แล้วก็จะมี ไอ้ Green Baby อ่ะ เออ มันจะมี Green Baby ไม่ก็มีกระดูกดีโอ drop นะฮะ แล้วก็ฟักฆ่าสามสิบตัวมันถึงจะเกิดนะฮะ แล้วเราก็เอาไอ้เจ้า baby นั้นมาแล้วก็พัฒนาเป็น C-moon ได้เลย จากนั้นเราก็เดินทางไป สู่สวงสวรรค์ไง อันนี้เป็นซีซ่านะครับ <laughs> มันโคตรบูบี้เลย บูบี้จัดเลย แบนเป็นกระดาษเลย <laughs> เอ้ย จะขอโทษนะ แต่ว่า ตายซะเถอะ อันนี้ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนลองลองตัวนี้กัน ตัวนี้คือตัวอะไรนะ ซิโก้ อ๋อ ไอ้นี่นี่หว่า ไอ้ที่มันใช้อะไรนะ ไอ้ Stand เชื้อรา นี่ไงติดแล้วติดเชื้อราจริงด้วย อืม ซีซ่า ซีซ่า อันนี้โลหังโลหัง โลหังนี่หายากนะ ผมที่ผมลองไปเล่นดูนะ หายากมากนะ ใครอยากได้ก็นั่นแหละฮะ <laughs> เขาน่าจะทำให้เป็นอัปเดตแบบอันนี้นะฮะ เป็นแบบ ไอ อะไรนะ ที่แบบว่ามีอุกกาบาตตกแบบตามเนื้อเรื่องนะ แต่ในเนื้อเรื่องเนี่ยมันเป็นวัตถุโบราณฮะ คือตกมาจากอวกาศแล้วก็ มีคนไปขุดค้นพบแล้วมาทำเป็นธนูนะ คนสมัยก่อน ก็สำหรับวันนี้นะครับ จบกันแต่เพียงเท่านี้นะฮะ <laughs> สแตนที่ผมมารีวิวนะฮะ เป็นอัปเดตใหม่นี่ฮะ เอ่อใครที่อยากลองมาแจมมาเล่นก็ลองหาโหลดได้ มีเล่นแบบโหมด Survival ก็ได้นะ สนุกนะฮะ สนุกเล่นกับเพื่อน หนทางไปสู่สวรรค์ <laughs> ก็สำหรับวันนี้ใครที่ชอบอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายจ้า